รีวิวแบบไม่อวย no spon นะคะ product ขายดีของ DR.PONG ในทุกหมวดเลย ทั้งหน้าใสลดสิวกู้ผิวแข็งแรง แชมพูลดผมร่วงเวย์โปรตีนก็มานะ เขาขายดีเพราะสารมันเลิศหรือว่าการตลาดแรงกันแน่ เช็คพร้อมกันคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ อยู่กับกูรูพลอยอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ วันนี้มาเช็คสินค้าขายดีของ DR.PONG นะ ขยันออก product แทบทุกเดือน ขายดีเกือบทุกตัว
จะตรงปกหรือจกตานะคะ วันนี้พลอยหยิบมาให้ทุกหมวดเลยค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าพลอยหยิบเฉพาะตัวที่เป็น best seller คือตัวตัวขายดีเท่านั้น
อืม
แล้วก็เจาะเฉพาะส่วน active สำคัญของเขาเนาะ
ต้องบอกก่อนคุณอาหารเสริมกับสกินแคร์เนี่ย แต่ละคนใช้แล้วชอบไม่เหมือนกัน วันนี้ก็เลยมาโฟกัสที่ active หลักของเขาเป็นตัวที่เขาชู ถ้าอ้างอิงตามงานวิจัยเนี่ยจะตรงตามคำเคลมไหม
มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ เป็น dr.PONG ยี่สิบแปด ดี Whitening Drone Serum ซึ่งสาร active หลักของเขานะคะ ก็จะมี สี่ ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะคะก็จะเป็น แซป นะคะ เป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่เสถียรกว่า ascorbic acid เนาะ ก็จะมาช่วยลดการทำงานของเอนไซม์ tyrosinase ก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดรอยดำได้ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็น arbutin ก็จะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวและลดรอยดำ ซึ่งสูตรนี้นะคะเขามีสารลับเป็น whitening drone เนาะ ก็เป็นตัวพา แซป แล้วก็ arbutin เนี่ยไปจับกับตัว receptor ที่เป็นเซลล์สร้างเม็ดสีผิวอะค่ะทำให้พวกเม็ดสีผิวอะลดลง ผิวก็กระจ่างใสขึ้น ตัวที่สามนะคะ niacinamide ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาช่วยลดรอยแดงต้านอนุมูลอิสระให้ผิวเนาะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือทำได้ครอบคลุมแล้วแหละสำหรับไนซินามาย
และตัวสุดท้ายนะคะเป็นสารผลัดเซลล์ก็จะมีกรด เอ เอช เอ แล้วก็ตัว พี เอช เอ เนาะก็มาช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใส สูตรนี้ไม่มีน้ำหอมสีพาราเบนและแอลกอฮอล์ถ้ามองจากสูตรอะค่ะพลอยมองว่าเขาทำสูตรออกมาได้โอเคนะคะ มีสาร whitening หลากหลาย แต่สิ่งที่รู้สึกขัดอกขัดใจนิดนึงเลยก็คือตัวแซปคือพอเข้าใจได้นะคะว่าแซปเนี่ยเขาใส่มาในสกินแคร์เนี่ยเพื่อให้เสถียรขึ้น ซึ่งก็มีงานวิจัยนะคะจากผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกว่าตัวแซปเนี่ยดูดซึมเข้าผิวได้น้อยกว่า ascorbic acid เนาะงั้นแปลว่าประสิทธิภาพเรื่องความกระจ่างใสเนี่ยอาจจะยังน้อยกว่า ascorbic acid อยู่ และที่สำคัญนะคะตัวแซปเนี่ยทำงานในสภาวะที่เป็นกลางคือ พี เอช เจ็ด เท่านั้น
ซึ่งคราวนี้จุดที่เราเอก็คือเราจะเห็นว่าเขามีตัว เอ เอช เอ แล้วก็ พี เอช เอ ในสูตรมีฤทธิ์เป็นกรดใช่ไหม อาจจะทำให้ดึงค่า พี เอช ของสูตรเนี้ยให้ต่ำลงมากกว่า เจ็ด นะคะ อาจจะส่งผลให้ตัวแซฟเนี่ยทำงานได้ยากขึ้น เออ เราก็เลยทำการทดสอบ พี เอช คร่าวๆนะคะ ด้วยเป็น strip ที่ใช้ในการทดสอบ พี เอช นะ จะเห็นว่าค่า พี เอช มันอยู่ที่ประมาณ หก คุณๆก็ได้กรดอ่อนๆ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าค่ามันอาจจะไม่ได้ accuracy นะคะ แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะว่า เอ๊ะ มันแซฟจะออกฤทธิ์ได้ดีแค่ไหน
อืมแล้วลำดับของแซปที่ใส่มาในสูตรไม่ใช่ลำดับต้นๆนะแบบกลางๆเกือบท้ายแล้วเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกลัวว่าเขาจะทำงานหรือเปล่าหรือว่าเสื่อมสภาพไปในสูตรแล้ว
อืม
แต่ราคาก็ไม่แรงนะคะ สาม มร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภาพรวมคะแนนพลอยให้ เจ็ดเต็มสิบ ค่ะ
ต่อไปจะเป็นโทนเนอร์ของ DR.PONG นะคะ ชื่อ DR.PONG Acne Clear Active หลักเนี่ยเขาชูสี่ตัวด้วยกันคุณคุณ ตัวแรกแน่นอนนะคะ เรื่องสิวก็จะมีตัว Tea Tree Oil นะเป็นสารยอดฮิตนะคะ เอามาใช้ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว เสริมฤทธิ์ด้วยตัว salicylic acid นะคะ ที่เป็น บี เอช เอ ซึ่งมีความสามารถในการซึมเข้าสู่พวกรูขุมขนต่างๆเนี่ยได้ลึกกว่าสารผลัดเซลล์ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนทำความสะอาดรูขุมขนได้ ลดการอุดตัน ลดความมันบนผิว แล้วก็จริงๆเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อสิวได้ด้วย คือ บี เอช เอ เนี่ยเขาดีงามในแง่ที่สามารถลดทั้งสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันได้ แต่ไม่ทราบเปอร์เซ็นต์นะคะ เสริมฤทธิ์ด้วย niacinamide แล้วก็ zinc พี ซี เอ ที่มาช่วยควบคุมความมันอีกแรงหนึ่ง คือถ้ามองเผินๆก็เป็นสูตรที่ดีในแง่ของการรักษาสิวอักเสบสิวอุดตันนะคุณคุณ แต่เราไม่ทราบเปอร์เซ็นต์สารออกฤทธิ์อย่างที่บอกค่ะว่า บี เอช เอ เขาจะมีความแรงในการออกฤทธิ์อยู่ว่าต้องสตาร์ทที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเช็คกับทาง DR.PONG แล้วอ่ะ อันนี้เขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มา แล้วก็อย่างตัว Tea Tree Oil เองเนี่ยค่ะงานวิจัยก็บอกว่าต้องใช้ที่ความเข้มข้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะเห็นผลในแง่ของการลดเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้บอกความเข้มข้นมาเหมือนกัน แต่ถ้าใครทราบนะว่าเขาใส่มาที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ยสามารถ drop comment มาได้ พอเขาไม่ได้ระบุเปอร์เซ็นต์ของสารมาเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะออกฤทธิ์ได้ดีแค่ไหนนะอันนี้จริงๆหมองฝากถึงแบรนด์ทุกๆแบรนด์เลย ในแง่ของสารที่เขาต้องใช้ความเข้มข้นในการออกฤทธิ์เนี่ยค่ะอยากจะให้บอกเปอร์เซ็นต์มา จะได้เคลียร์ไปเลยว่าเออคุณออกฤทธิ์ได้หรือไม่ได้ ราคาก็โอเคคุณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทขนาดหนึ่งร้อยซีซีหมองว่าไม่แรงนะ แต่ด้วยความที่ภาพรวมข้อมูลบนฉลากหลายๆอย่างเรารู้สึกไม่เคลียร์นะคะ ก็เลยยังให้ที่เจ็ดเต็มสิบไปก่อน
ตัวที่สามนะคะ เป็นสบู่ลดสิวของ DR.PONG เนาะสาร active หลักของเขานะคะ ก็จะมี สาม ตัวนะคะ ก็จะมี Volvanic Sulfur นะ ก็จะเป็นตัวช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย ลดการเกิดสี acne ทำให้เกิดสิว มี tocopheryl acetate นะคะ มาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีตัว marshmallow root นะคะ มาช่วยลดการระคายเคืองแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว จากสูตรนะคะ เขาเป็นสบู่ที่แพรว่าน่าสนใจ เพราะว่านอกจากที่จะทำความสะอาดแล้วอ่ะเขามีสารสกัดหลาย ๆ ตัวนะ มาช่วยเรื่องลดสิวคุมมันปลอบประโลมผิวเนาะ แต่ถ้าดูจากส่วนผสมจริงๆอะค่ะ เหมือนเขายังขาดสารทำความสะอาดอยู่
อืม
ถ้าทางแบรนด์อะใส่ตัว surfactant เพิ่มเข้ามาได้อะสูตรนี้คือแพรว่าโอเคเลยอะหนึ่งก้อนนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ภาพรวมไปให้ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะคะ
ต่อไปตัวที่สี่จะเป็นตัว anti aging ของ DR.PONG นะคะ คือ DR.PONG Timeless Anti Aging ใช้เป็นตัว bakuchiol นะคะ เป็นตัวเซรั่มลดริ้วรอยหน้าเด็กของ DR.PONG ที่ใช้สารหลักตัวดังอย่าง bakuchiol ใส่มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ bakuchiol เนี่ยทางแบรนด์จะใช้ชื่อ trade name ว่า Cicinol ใส่มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตามงานวิจัย ซึ่งก็เป็นปริมาณ optimum ที่ทาง Cicinol เนี่ยแนะนำว่าเขาสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มากกว่า retinoid นะ ก็คือพวกกรดวิตามิน A อะค่ะ มี growth factor peptide มาช่วยลดริ้วรอย มี soybean extract พวกนี้ค่ะ ที่มากระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ hyaluronic อีกแรงหนึ่งสูตรนี้โอเคพี่ชอบนะคะตรงที่บอกเปอร์เซ็นต์มาพร้อมกับตัวอ้างอิงจากบริษัทผู้ผลิต
อืม
แถมมีสารสำคัญที่ปลอดภัยกับผิวนะ ก็เน้นสร้างพวกคอลลาเจนตรงตามคอนเซปต์เลยค่ะ ก็คือลดริ้วรอย ราคาก็ไม่ได้แรงเกินไป สตาร์ทได้นะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณคุณ อันนี้ให้ เก้าเต็มสิบ ไปเลย
มาที่ตัวที่ห้านะคะ เป็นตัวขายดีเนาะ เป็น ครีมกันแดดไฮยานะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ซึ่งครีมกันแดดของเขานะคะ ก็จะมาด้วย สาม ยู วี filter เนาะ เป็น chemical ล้วนเลย เขาเคลมว่าเพิ่มความเสถียรของตัวครีมกันแดดเนี่ยด้วยไมโครแคปซูลเนาะ ทำให้ตัว เอส พี เอฟ เนี่ยมีค่าที่สูง แล้วก็กันแดดได้ยาวนาน หก ชั่วโมง เขาเป็น broad spectrum นะคะ ที่ครอบคลุมไปทั้งสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี และเขาก็มีการทดสอบ เอส พี เอฟ นะคะ ที่แลบจากไต้หวันเรียบร้อยแล้ว
อันนี้พี่ว่าดีชอบเพราะว่าปกติครีมกันแดดที่ผลิตออกมาเนี่ย เอส พี เอฟ มันจะไม่ค่อยตรงตามคำเคลม อันนี้อยากให้มีความน่าเชื่อถือเนี่ยแบรนด์ต้องส่งตัวครีมกันแดดเพื่อไปทดสอบ เอส พี เอฟ ของ product อีกทีนึงนะ
อันนี้ถือว่าเขาทำได้ดีนะเพราะว่า
อืม
และสารในตัวที่เขาชูมานะคะ เป็นโซเดียมไฮยาลูโรเนตเนาะ ก็มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
อืม
ก็ตามคอนเซปต์แบบชื่อสูตรเลย จากสูตรนะคะ ถือว่าเป็นสูตรที่ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย แล้วก็มีทั้งสารกันแดด แล้วก็สารสกัดอื่นๆเนี่ยใส่มาครอบคลุม แต่สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมในสูตรนี้นะคะ ก็อยากให้เป็นมีตัว physical sunscreen อย่างไทเทเนียมไดออกไซด์ zinc oxide เนี่ยใส่เข้ามานะคะ ก็มันก็จะเป็น broad spectrum จริงๆ ก็จะขยายคลื่นแสง ทำให้ปกป้องผิวได้ครอบคลุมมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ ตัว physical เนี่ยก็จะมาช่วยสะท้อนรังสี ยู วี นะคะ ไม่ใช่แค่ดูดซับอย่างเดียวแหละ สูตรนี้ไม่มีแอลกอฮอล์สีพาราเบนแล้วก็น้ำหอมเนาะ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ ราคาสงวนที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ คะแนนโดยรวมนะคะ ถือว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจเลยให้ แปดจุดห้า
ต่อมาจะเป็นยาสีฟันของ DR.PONG อู้ทำยาสีฟันด้วยอะทำทุกอย่างเลย เป็นยาสีฟันสมุนไพรคุณคุณที่มาช่วยลดเหงือกอักเสบลดกลิ่นปากเขามีฟลูออไรด์มาช่วยในการป้องกันฟันผุปกติถ้าฟลูออไรด์ในยาสีฟันเราจะไม่เห็นเคลมว่าใส่มาปริมาณเท่าไหร่จริงๆมันมีงานวิจัยนะว่าต้องใส่เท่าไหร่นะคะของ DR.PONG เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยียาสีฟันแบบเนื้อซิลิก้าทำให้สามารถที่จะ add on ตัวฟลูออไรด์เนี่ยเข้ามาได้เยอะ คือเยอะได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม อันนี้เป็น max dose ที่อย.ให้เลย มีสมุนไพรใส่มาด้วยนะช่วยลดการสะสมแบคทีเรียลดกลิ่นปากอีกเก้าตัวส่วนผสมเท่าที่ดูก็คือมีส่วนในการเหมือนช่วยลดพวกคราบพลักต่างๆนะคะทำให้ออกฤทธิ์ในการเหมือนฟอกฟันขาวได้เพราะเขาลดการเกาะของพวกคราบพลักที่ฟันใช่ไหมลดกลิ่นปากลดการสะสมของแบคทีเรียได้ตามคำเคลมแต่สิ่งหนึ่งที่ก็แอบกังวลเหมือนกันว่าเขาใส่สารสกัดมาเยอะขนาดนี้เนี่ยคนคุณคุณที่ระคายเคืองง่ายแล้วชอบมีสิวขึ้นที่รอบปากอะค่ะอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอาจทำให้ปากคล้ำหรือว่าเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อแบคทีเรียในยาสีฟันเพราะมันเป็นพวกสมุนไพรเยอะใช่ไหมคะอันนี้อาจจะต้องมีการแบบเก็บรักษาดีหน่อยหรือว่าสังเกตเวลาที่ใช้หน่อยนะคะ
อืม
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทขนาดหนึ่งร้อยกรัมก็ไม่ได้แรงเกินไปค่ะแต่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวคือหมองให้ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเป็นหมองเลือกยาสีฟันเนี่ยอาจจะ pick up สมุนไพรมาแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้เยอะขนาดนี้
มาที่ตัวที่เจ็ดนะคะ เป็นแชมพูลดผมร่วงของ DR.PONG สูตรนี้นะคะเขาใส่มาสี่ active หลักด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Yeast Extract นะคะ จากดอกทึสุจิ อุ้ยไม่แน่ใจว่าว่าพูดถูกไหม
ถูกถูกไหม
แล้วก็ตัวที่สองนะคะเป็น พี ดี พี โอ ซึ่งทั้งสอง Active นี้นะคะก็มาช่วยกระตุ้นรากผมให้แข็งแรงเนาะลดโอกาสผมร่วง ตัวที่สามนะคะก็มีครีเอทีนนะคะมาช่วยปลอบประโลมหนังศีรษะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น และตัวสุดท้ายนะคะสารสกัดจากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าก็มาช่วยคุมความมันบนหนังศีรษะลดโอกาสผมขาดร่วงได้เนาะโดยรวมนะคะพลอยมองว่าเขาเป็นแชมพูที่โอเคเลยสารสำคัญเขาหลากหลายนะคะแล้วก็ใส่ลำดับมาต้นๆเลยน่าจะแบบเห็นผลแบบพอสมควรที่สำคัญนะคะสาร surfactant เขาอะแบบอ่อนโยนต่อผิวสูตรนี้พอให้ผ่านนะคะน่าซื้อตามราคานะคะขวดละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทสูตรนี้ให้เก้าเต็มสิบเลยค่ะ
สายคอลลาเจนอย่างเราก็ไม่พลาดนะคะ ก็จะเป็นตัว dr.pong คอลลาเจนนะ คอลลาเจนหนึ่งถุงเนี่ยจะทานได้ประมาณ ยี่สิบ เสิร์ฟก็คือ ยี่สิบ ช้อน หนึ่งช้อนเนี่ยได้คอลลาเจนไดเพปไทด์ ห้าพัน มิลลิกรัมคุณคุณเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่น แน่นอนนะคะ คอลลาเจนก็จะเป็นตัวมากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะ เพิ่มไฟโบรบลาสต์นะคะ เป็นตัวช่วยลดริ้วรอยเนาะ เสริมฤทธิ์ด้วยตัว ascorbic acid นะคะ ที่เป็นตัวมาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกแรงหนึ่ง แต่ว่าใส่มาน้อยคุณคุณ สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ ถ้าจะกินเพื่อลดริ้วรอยโอเค แต่ถ้าเคลมว่าขาวใสเนี่ยยากนะ เพราะว่าตัว ascorbic acid หรือวิตามินซีมันต้องกินเป็นพันอะถึงจะเห็นผล ปริมาณคอลลาเจนโอเค แต่ว่าเท่าที่หาข้อมูลเนี่ยทางแบรนด์ไม่ได้บอกแหล่งผลิตของคอลลาเจนที่ชัดเจน รวมถึงไม่ทราบ amino profile ใดๆ ว่าในคอลลาเจน ห้าพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งช้อนเนี่ยกรดอะมิโนในนั้นมีอะไรบ้าง อันนี้ฝากอีกแล้วจริงมองฝากถึงหลายแบรนด์มากที่ผลิตคอลลาเจนให้ปรับปรุงฉลากนะคะ เพื่อให้คือทำเหมือนเวย์โปรตีนไปเลยก็ได้ที่มี amino profile มาให้เรา อย่างน้อยเรารู้ว่าเรากินคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย
เราได้อะไรบ้าง
ตัวเออเราได้อะไรบ้างตัวอะมิโนที่อยู่ในคอลลาเจนที่ใส่มาเนี่ยมันมาถึงที่ผิวจริงไหมหรือมันเป็นบำรุงสมองนึกออกไหมอย่างที่บอกเป็นคอลลาเจนที่เหมาะสำหรับลดริ้วรอยเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเน้นพวกเรื่องขาวใสตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะแต่ถ้าทางแบรนด์สามารถที่จะเพิ่มสารสกัดที่ช่วยพวกขาวใสช่วยเรื่องผิวเข้ามาเพิ่มได้อีกเนี่ยก็ถือว่าก็น่าจะดีแต่ก็โอเคแล้วคุณตามราคาราคาก็ไม่ได้แรงค่ะหนึ่งถุงเนี่ยประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทภาพรวมถ้าประเมินที่ตัวคอลลาเจนแล้วก็ข้อมูลบนฉลากด้วยนี่เนาะมองให้ที่แปดเต็มสิบ
ตัวสุดท้ายนะคะเป็นเวย์โปรตีนที่เพิ่งออกใหม่ของ dr.pong เขาเป็นโปรตีน isolate นะคะที่นำเข้ามาจากประเทศอเมริกาเขาเคลมว่าให้โปรตีน ยี่สิบสาม กรัมเลยนะต่อหนึ่งเสิร์ฟจากฉลากนะคะเขาใส่โปรตีน isolate จากหางนมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพลอยต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวโปรตีน isolate เนี่ยเขาจะมีความ lean กว่าตัว concentrate เนาะ
อืม
คือหมายความว่าเขามีไขมันปนมาแหละคือแต่ปนมาน้อยกว่า concentrate ก็มาช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะทำให้อิ่มนานขึ้นจากสูตรนะคะตอนนี้เวย์ตามท้องตลาดเนี่ยมีเยอะแล้วก็มีหลายสูตรด้วยซึ่งสิ่งที่รู้สึกขัดใจของ
อืม
dr.pong สูตรเนี่ยก็คือตัวปริมาณที่เขาใส่มาคือทางแบรนด์เขาใส่มาเป็นเปอร์เซ็นต์
บอกเป็นเปอร์เซ็นต์มา
ใช่มันยากต่อการคำนวณว่าวันหนึ่งเราต้องกินกี่กรัมถึงจะเพียงพอแล้วที่สำคัญนะคะจุดขายเขาอะเขาเคลมว่าเหมาะกับคนออกกำลังกายไม่ได้บอก
บี ซี เอ เอ มา
ใช่ไม่ได้บอกค่า บี ซี เอ เอ มาว่าอ้าวค่า บี ซี เอ เท่าไหร่คนออกกำลังกายต้องกินแค่ไหนถึงจะสร้างกล้ามได้พลอยก็ไม่อยากจะจัดว่าเวสูตรเนี้ยมันไม่ดีแต่ข้อมูล
ทำข้อมูลมันต้องเคลียร์อืม
ใช่ข้อมูลมันต้องเคลียร์กว่านี้เพราะว่าสายออกกำลังกายเนี้ยมันเยอะแล้วก็คนเนี่ยเขากินแบบ กินโปรตีนเขาเยอะแล้วข้อมูลเขาค่อนข้างจะแน่น พอมาเห็นสูตรเนี้ยเขาก็จะแบบลังเลแล้วว่าควรจะซื้อดีไหมทำไมใส่เป็นเปอร์เซ็นต์มาแล้วก็ต้องคำนวณเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะมันเพิ่มความยุ่งยากหนึ่งกล่องเขามีสิบซองนะคะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทภาพรวมไปให้เจ็ดเต็มสิบละกัน
อืม หลายๆคนฝากให้เช็คมานะคะเราก็พยายามหยิบตัวที่เขาขายดีเนาะมาเช็คให้เท่าที่ข้อมูลเรามีแล้วก็ที่เขาแจ้งบนฉลากนะคะใครทานของ dr.pong สูตรไหนอยากให้เช็คอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งสูตรอื่นยี่ห้ออื่นนะคะก็ได้เหมือนกันนะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ